สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมน้ำเสียกัน ว่าแต่พี่โยเกิร์ตคะ พี่โยเกิร์ตรู้ไหมคะว่าน้ำเสียเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋อ ใช่น้ำที่ส่งกลิ่นเหม็น สีไม่น่าใช้ ใช่หรือเปล่าคะ พี่นามิ
ใช่แล้วค่ะ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ยังมีน้ำเสียอีกหลายประเภทที่เรายังอาจไม่เคยรู้มาก่อน งั้นเราไปดูกันเลย น้ำเสียคือน้ำที่มีสิ่งปนเปื้อนจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์เรา ทั้งจากบ้านเรือน แหล่งการค้า ภาคอุตสาหกรรม และภาคการเกษตร น้ำที่เราใช้อุปโภคบริโภคก็กลายเป็นน้ำเสียได้เช่นเดียวกัน รวมถึงน้ำเหลือจากผลิตภัณฑ์ เช่น น้ำอัดลม เครื่องดื่มต่างๆ หากออกมาอยู่นอกบรรจุภัณฑ์ในสภาพแวดล้อมแล้ว ก็ถือเป็นน้ำเสียเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วน้ำเสียพวกนี้มาจากไหนเหรอคะ พี่นามิ แล้วส่งผลอะไรกับเราบ้าง
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปฟังคำตอบจากพี่ฟ้าใสกัน
น้ำเสียมีที่มาหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นจากกระบวนการทางอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ทำให้มีสารปนเปื้อนต่างๆ รวมถึงมาจากตัวมนุษย์เอง เช่น การขับถ่าย การทำกิจกรรมชำระล้างในชีวิตประจำวันของมนุษย์นั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำเสียเหล่านี้อาจมีกลิ่น มีสีที่ไม่พึงประสงค์ และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพมนุษย์ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตในบริเวณโดยรอบอีกด้วยนะคะ
เออ แล้วเรามีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้างคะ พี่ฟ้าใส
แน่นอนค่ะพี่นามิ เราสามารถนำน้ำเสียเหล่านี้มาบำบัดได้ค่ะ แต่เราต้องทราบถึงองค์ประกอบของน้ำเสียกันก่อน
อันนี้โยเกิร์ตรู้ค่ะ เดี๋ยวโยเกิร์ตอธิบายเอง องค์ประกอบของน้ำเสียจะประกอบไปด้วยมลพิษทางกายภาพ มลพิษทางเคมี และมลพิษทางชีวภาพค่ะ เพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไร เรามาสรุปง่ายๆคือ มลพิษทางกายภาพ จะมีการปนเปื้อนของสารอินทรีย์และอนินทรีย์ที่เราสามารถมองเห็นได้ เช่น ผ้าอนามัย รวมทั้งไมโครพลาสติก ทางเคมี คือการมีโลหะหนัก และสารละลายปนเปื้อน เช่น เกลือ และความเป็นกรดด่าง และสุดท้าย คือมลพิษทางชีวภาพ คือจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคได้ เช่น สารอินทรีย์ ละลายน้ำ เช่น น้ำตาล ไขมัน เป็นต้นนั่นเองค่ะ
โอ้พี่โยเกิร์ตแอบไปศึกษามาตอนไหนคะเนี่ย ว่าแต่ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าเราจะบำบัดน้ำเสีย เราควรมีหลักการอย่างไรบ้าง ตามมาดูกันเลย หลักการและวิธีการบำบัดน้ำเสีย หลักการคร่าวๆคือ เมื่อเรามีน้ำเสีย เราจะนำน้ำเสียของเราเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำ จากนั้นเราจะได้ผลผลิตคือ น้ำดีที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้ว และเศรษฐกรหรือมลสารเข้มข้น ในส่วนของเศรษฐกรเราสามารถนำไปฝังกลบหรือทำลายได้ ส่วนน้ำดีเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หรือปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติได้ค่ะ โดยการบำบัดน้ำเสียจะแบ่งออกเป็น สาม ชนิด ตามองค์ประกอบของน้ำเสียนั่นก็คือ หนึ่ง ทางกายภาพ ตัวอย่างเช่น การดัก การตกตะกอนด้วยแรงโน้มถ่วงโลก และการกรอง เป็นต้น สอง ทางเคมี ตัวอย่างเช่น การปรับค่า พี เอช การตกผลึก การสร้างและรวมตะกอน รวมถึงการฆ่าเชื้อโรคค่ะ และ สาม ทางชีวภาพจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทคือ หนึ่ง การบำบัดโดยใช้อากาศ ตัวอย่างเช่น บ่อกึ่งแอโรบิก สระเติมสาร เป็นต้น สอง การบำบัดโดยไม่ใช้อากาศ เช่น บ่อหมัก บ่อเกริก ถังไร้ออกซิเจน เป็นต้น มาถึงขั้นตอนสำคัญในการบำบัดน้ำเสียแล้วนะคะ มีขั้นตอนอะไรบ้างคะ พี่ฟ้าใส พี่โยเกิร์ต
ขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นเตรียมการค่ะ เป็นการกำจัดสิ่งเจือปนขนาดใหญ่ เช่น เศษไม้ กรวด พลาสติก โดยผ่านตะแกรง เครื่องบดตัด และแยกกรวดทรายค่ะ ขั้นที่ สอง การบำบัดข้างต้น คือ การตกตะกอนขั้นต้น ทำหน้าที่แยกสารอินทรีย์ที่หนัก โดยอาศัยความเร็วตกตะกอน มี สอง แบบ คือ ถังกลม และถังเหลี่ยมค่ะ
ขั้นที่ สาม การบำบัดขั้นที่ สอง เป็นการกำจัดมวลสารได้มากที่สุด ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนมากจะใช้วิธีการทางชีวเคมี ระบบที่นิยมคือ บ่อผึ่ง และระบบเร่งตะกอน การบำบัดขั้นที่ สอง แบบชีวภาพ ได้แก่ แบบฟิล์มตึง เช่น จานหมุนชีวภาพ ระบบน้ำหยด เป็นต้น ระบบตะกอนลอย เช่น บ่อผึ่ง บ่อเติมอากาศ ตะกอนเร่ง การบำบัดแบบที่ สอง แบบเคมี ได้แก่ การสร้างและรวมตะกอน และถังตกตะกอนขั้นที่ สอง ขั้นตอนสุดท้าย การบำบัดขั้นสูง เป็นการทำความสะอาดขั้นสุดท้าย รวมทั้งปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนจะนำกลับมาใช้ใหม่ การขจัดสารอนินทรีย์และธาตุต่างๆ เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และการฆ่าเชื้อ เช่น Activated Carbon Microfiltration Reverse Osmosis Ozonation ยู วี เอช ทู โอ เป็นต้นค่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ รู้จักน้ำเสียมากขึ้นหรือยัง
เราหวังว่าเพื่อนๆ จะได้ประโยชน์จากความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมน้ำเสียที่เรานำมาฝากไม่มากก็น้อยนะคะ
จากกันวันนี้เราขอฝากคำถามหนึ่งคำถามกับเพื่อนๆ คือ เพื่อนๆคิดว่ากิจกรรมใดในชีวิตประจำวันของเราที่ก่อให้เกิดน้ำเสียมากที่สุด และเรามีวิธีลดหรือแก้ไขอย่างไร
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบายอย่าลืมใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ